สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาเปลี่ยน ทรงผมให้ลูกค้านะครับลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
นันทิยา
นันทิยาอายุเท่าไหร่
78
โอ้อายุยังน้อยอยู่นะ <laughs> ยังแพ้คุณยายเมื่อวานนี้90 91
ใช่ใช่
ครับก็ยังแข็งแรงอยู่ วันนี้เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดผมเป็นรองทรงผู้หญิงให้แล้วกันนะ เพราะว่าไอ้ทวิกกี้ทรงเสยก็ตัดมาจนเบื่อแล้วเอียนแล้ว เปลี่ยนบ้าง ดีไหม
เปลี่ยนแล้วสวยหรือเปล่าล่ะ
สวยครับ รับรองว่าเดินปอเลยเดินคล่องเลยมั่นใจมาก นะครับ
เปลี่ยนผมหรือเปลี่ยนหัวเข่า
ไอ้เรื่องว่าเขาเป็นเรื่องของหน้าที่ของหมอ เรื่องทรงผมมันเป็นหน้าที่ของช่างใหญ่ แต่ช่างใหญ่จะหยอดน้ำมันนะครับก่อน เพื่อจะหล่อลื่น
ไม่รู้ว่าช่างใจ
ใบมีด
ทำให้สวยอ่ะ
จะทำให้สวยขึ้นกว่าเก่า
อืมดีดี
ใช้รองพันเบอร์ 4นะครับ แล้วก็ บีลงมาแล้วถ่ายขึ้นไปเลย ถ่ายขึ้นไปเลย เลี้ยวอะไร ไปตรงๆเลย เลี้ยวขวานิดๆ แล้วก็ข้างหลังก็ตะแคงแล้วไถเลย ใช้ทอยนะครับ ก็ ใช้ทอยนะครับแล้วก็ไถขึ้นไป แต่ไม่ต้องไปแนบมากนะให้มันมีรากแค่นิดๆนะ เดี๋ยวมันจะโกลนไป ตักๆแล้วก็ไถลอยๆขึ้นนะ ไถลอยขึ้นแค่นี้พอเดี๋ยวประมาณนี้พอ ให้ออกแบบลูกครึ่งลูกครึ่ง จะเสยก็ไม่เสยจะทวิกกี้ก็ไม่ใช่ จะลองทรง ก็ไม่เชิง มันออกลูกครึ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่ง ประมาณนี้ก็พอ นะ เลี้ยวซ้ายใช้บีล็อกไว้แล้วไถ ประมาณนี้ ตัดแค่นี้พอแล้วก็ตกแต่งนี้แต่งให้มีจรหน่อยๆ พับลงมาตัด หวีลง ปัตเตอร์เลียนจิกนิดๆพอ เราถนัดงานกรรไกรแล้วก็ใช้กรรไกร เราถนัดปัตเตอร์เลียนแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียน ถ้าไม่ถนัดอะไรเลยก็ไปทำอาชีพอื่น เยอะแยะ เอาหวีดันขึ้นแล้วไถขนอ่อนทิ้ง ไถขนอ่อนทิ้ง ในรอยหวีแล้วปาดออก ตัวนั้นมันยาวๆครับจวด จวด จวด ตัดพลิกหวีขึ้นแล้วตัด จวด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 ไปเลย ด้วยความมั่นใจ จวด แบบดูจอนซ้ายขวามันเท่ากันหรือว่าใช้ได้รู้สึกเบาไหมข้างล่าง
ใช่ใช่
เบาดี
รำคาญข้างล่างนั่นแหละ
ไหมครับ
รำคาญตรงนั้นแหละท้ายทอย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวช่างใหญ่คิดให้
อืม
แล้วก็พอยต์ นะ ยกขึ้นแล้ว ตัดเลย ยกขึ้นแล้วก็ ปล่อย ทีนี้ผมข้างหน้าเนี่ยเราจะออกเท่าไหร่แอบดูเห็นไหมหน้าผากก็เถิกกี่นิ้ว4 นิ้ว เพราะฉะนั้นเรา ตัด ประมาณนี้ก็พอเลยคิ้วขึ้นไปสักเซนหนึ่ง ไม่ต้องไปถามลูกค้านะ รุ่นนี้ไม่ต้องถาม ออกแบบไปเลย แต่ถ้ามือใหม่ก็ถามก็ดี ตัดปล่อยปล่อยปล่อยถ้าบางก็ตัดตรงโต๊ะ โต๊ะ ตัด ไม่ต้องไปแคร์เรื่องหูกลางแล้วนะ เพราะหูไม่ได้กลางแล้วเป็นแคร์ ยกขึ้น ตัด ประมาณความยาวประมาณสัก4 นิ้ว ถ้า4 นิ้วลูกค้าบอกมันยาวไปก็ขยับลงไปอีก ขวางเสือตัดไปเลย โน้มไปข้างหน้าตัด ด้านข้าง รีบยก ปล่อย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  คีบแล้วตัดเลย ทำไมต้อง4 นิ้วอ่ะ ก็4 นิ้วมันกำลังดี3 นิ้วมันสั้นเกิน ใช่ไม่ใช่ ใช่ลูกค้าบอกใช่
ถูกต้องแล้ว
บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องใช้ verb to เดานะ เหมือนหมอดูอ่ะเดา ปนๆกันมั่วๆไป แต่ช่างตัดผมอ่ะมีก็มีเดาบ้าง คาดการณ์ล่วงหน้าบ้าง มันซื้อหวยนั่นแหละเดาไหม ไม่รู้จะออกตัวไหนก็ไม่รู้เดามั่วไป เพราะว่าวงในวงนอกก็ซื้อไปเรื่อยๆมันเป็นความหวังของคนจนหวยอ่ะ แต่เรื่องความทุยอ่ะมันก็เป็นความหวังของทุกคน ทุกคนอยากจะได้ทุยอยากจะหัวสวยๆ
ถึงบางกะปิเลยนะ
ทุยไปถึงทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
โอ้โหถึงทางเลยเชียวเลย
ไปถึงชเวโกโกน ไม่มีไฟแล้วตอนนี้
ไม่มีไปนะ
กำลังวุ่นวายอยู่
เห็น
โอ้
เมื่อเช้าข่าวก็ออกอยู่เหมือนกัน
เหนื่อยนะ ผมก็ตัดไล่ขึ้นไป มันรู้สึกมันทุยเป็นห้อยไปก็ไล่ขึ้นไปอีกนิดนึง ใครต้องการจะตัดแบบ เอาทรงสั้นๆแต่ว่ายังคงความเป็นผู้หญิงอยู่ ก็แนะนำเลย ลองทรงผู้หญิง เรียกเป็นทรงเสยก็ไม่ผิด แต่ถ้าวิกกี้ไม่ได้นะ สั้นไป ขอ ตัดสไลด์ลงมา วันนี้จะจัดทรงวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่
วัยรุ่น
ไม่แน่ใจเหรอ
<laughs>
ทำไมมีแต่เอาคนมีแต่เลือกแต่วัยรุ่นกันหมดไม่เข้าใจ
มันสดชื่นใช่ใช่
เดี๋ยวจะสดชื่น
อืม
รุ่นนี้น่าจะเลยสดชื่นนะมั้ง
<laughs> ยังมี
ยังมีอยู่อีก
อื ม ใช่วัยรุ่นไม่ได้ทำ มัวแต่ผูกผูกอยู่นั่นแหละ
แสดงว่าอะไรมีปมด้อย
มีปมด้อยถูกต้องถูกต้อง
คุณครูใช่ไหมครูชอบสั่งให้มัด
ง่าย อืมมัด
ให้มัดให้รวบ
เรียนหนังสือก็มัดรวบ
มัดอยู่นั่นน่ะ แต่คุณครูทำได้ทุกอย่าง
ใช่
มันยังไงมันต้องแก้กฎกระทรวงนั่นเอง
<laughs>
ทีนี้ท้ายทอยเนี่ยนะครับเราก็แนะนำให้เอาบางขึ้น ที่มันเป็นคลื่นดำขาวเทาๆเนี่ยก็สับให้บางได้
ตัดแบบเนี้ย4 เดือนนู่นน่ะ
จะอยู่กี่เดือนก็อยู่ไป
<laughs> ตัดแบบนี้4 เดือนเลย เย็นหัวดีจัง
เย็นหัวดีจังมันนั่งใกล้ไอแอร์ไงครับก็เลยเย็น
แบบนี้สาป๊อปไม่ต้องใดเลย
ครับ ข้างก็ค่อยๆสไลด์ขึ้น จะใส่โฟมใส่สเปรย์ได้ปกตินะ
ไม่ดีกว่า
เอา
ธรรมดาไป
แล้วมันจะเป็นวัยรุ่นได้ยังไง
<laughs> เอาแบบนี้
ไหนๆมาแล้วก็ต้องให้มันเต็มระบบไปเลยเต็มรูปแบบไปเลย
อ่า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  โอเคโอเค โอเค ไหนลองดูอืม
ไม่ลองเอาจริงๆเลย
ค่ะค่ะค่ะ นี่ถ้าว่า
เอาให้ดู อะไรนะ
ถ้าไม่อยู่ปกติแบบนี้ก็โอเคใช่ไหมไม่ใช่คือว่า
นี่คือตื่นขึ้นมาอยู่บ้าน
ใช่ใช่โอเค
คือได้ความทุยได้ความสั้นประมาณนี้
ค่ะค่ะโอเคโอเค
ตื่นขึ้นมาได้เลยเหมือนคิ้วสามมิติ
ค่ะค่ะ
คือสักคิ้วมาเมื่อวานเนี่ย
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้คิ้วเลย
ค่ะโอเคได้
ดีไหม คอนเซปต์เดียวกัน บริเวณตรงบริเวณใบหูเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะ โดดดีๆนะ คว่ำเหรียญลงแล้วเข้าเกาๆนิดๆนะตรงนี้ก็ซอกนิดเดียวพอ ทำด้านซ้ายด้านขวานะตรงเนี้ย นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ที่มันจะดีดเกาๆลงไปนิดนึงนะ เก็บให้มันละเอียดสองมุมไปสองมุมมา มุมซ้ายมุมขวานะ ประมาณนี้ก็พอ ทีนี้เราก็จะใส่
ไหนดูให้เต็มยศหน่อยที่ว่ามันเป็นยังไง
อะไรครับเดี๋ยวเต็มยศมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นมันต้องมีความกล้านะ
ค่ะ เต็มยศหน่อยที่มันเป็นยังไง
กล้าที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่า
เผื่อเวลาไปงานเราจะได้ไปร้าน
ผู้นำอเมริกาเราก็ได้แล้ว
ทำถูกให้ช่างทำถูก
ครับ บอกเลยว่าสั่งไปรุ่นแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาจัดให้
เพราะเดือนนี้ออกงานหลายงาน
ครับงานไหนบ้าง
งานสมาคม
ดีแล้วครับดี
งานแต่งงานงาน
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้ว ดูเหมือนจะได้แบบมั่วๆนะ แต่ก็ไม่ได้มั่วนะก็ตั้งใจได้อยู่ <laughs> พอสวยแล้วเลิก ใส่แว่นจัดทรง ไม่ต้องไปถามลูกค้าหรอกว่าเขาจะใส่ไม่ใส่ จัดไปเลย เอาแว็กดันโคน ดันโคนไป ดันโคนไป หัวฉันจะโตหรือเปล่าวะ มันจะเหมือนเดิมเปล่าวะ
ว่าจะเป็นสิงโตว่า
มันก็ไลออนเนี่ย
ผมก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหม
เยอะครับ
แต่รู้สึกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่
ก็ดีแล้วครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
<laughs>
ถ้าร่วงเราจะต้องปุ้มอีก ต้องไปหาแชมพูหาหมออีก
นี่ใช้แชมพูม่วงแดง
ครับ
เห็นลูกสาวก็ต้องไปทำสปาผมเดือนหนึ่ง
ทำทุกอย่าง
ทุกเดือนเลย
ครับ
ผมร่วง
ข้างหน้าเอาไว้กันแดดนะลูกค้า วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอสอนระบบลง YouTube ชมแล้วอย่าชมเฉยๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วย จะไป1 ล้าน subscribe เพื่อจะไปเอาโล่ทองนะ มาเชยชม ก็แบ่งปันความรู้ ให้กับประชาชนมาเข้าปีที่8ที่9แล้ว ก็คงต้องให้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีลมหายใจ ดินกบหน้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ช่วงนี้ก็ดูกันตักตวงกันเอาให้เต็มที่ โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร
ได้ได้โอเค
เมื่อในอดีตได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ ได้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 
สบายใจไหม
สบายใจนะ
เอาถ้างั้นขอบคุณช่างใหญ่ด้วยภาษา ทางใต้หน่อยภาษาใต้นะ
ขอบคุณทางใหญ่มาที่ช่วยเปลี่ยนส่งเป้าหมายค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยสวยอย่างแรง บ๊ายบายฝากไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs>